จังหวัดเพชรบุรี ชูของดี "หนองจอกอำเภอเก่า" มรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญา อาหาร สินค้า วิถีชีวิตพื้นเมือง เมื่อเวลา 18 นาฬิกา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด สภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี สภาวัฒนธรรมอำเภอท่ายาง สภาวัฒนธรรมตำบล สถานศึกษา และเครือข่ายวัฒนธรรมในพื้นที่ ร่วมจัดพิธีเปิดงานลานวัฒนธรรมอำเภอท่ายาง ตอน “หนองจอกเมืองเก่า มรดกจังหวัด" ประจำปี 2566 โดยมีนายชัยยะ อังกินันทน์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี ประธานพิธีเปิดงาน นายสุรชัย จตุพรพงษ์ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่ายางได้กล่าวรายงาน นายจงรัก เพชรเสน นายอำเภอท่ายาง กล่าวต้อนรับในนามอำเภอท่ายาง และนายธรรมรงค์ ศรีทอง นายกเทศมนตรีตำบลหนองจอก ได้กล่าวต้อนรับในนามของตำบลหนองจอก ณ บริเวณลานวัฒนธรรมชุมชนบ้านหนองจอก ตำบลหนองจอก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี โดยงานดังกล่าวมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2566 ในการนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีให้การสนับสนุนงบประมาณจำนวน 200,000 บาท ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเทศบาลตำบลหนองจอก สภาวัฒนธรรมตำบล 12 แห่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษาร่วมกันจัดกิจกรรม ประกอบด้วย นิทรรศการเล่าขานตำนานหนองจอก มรดกจังหวัดเพชรบุรี กิจกรรมการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น อาหารพื้นบ้านของสภาวัฒนธรรมตำบล 12 ตำบล การเผยแพร่มรดกภูมิปัญญา งานปีผีมด การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงพื้นบ้าน เช่น การแสดงดนตรี การแสดงของเยาวชน ละครชาตรี โปงลาง การสาธิตการทำหัตถกรรมพื้นบ้าน การจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าพื้นบ้านและอาหารพื้นถิ่น ชม แชะ ย่านสตรีทอาร์ตของชุมชน ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงาน 2,000 คน ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนประมาณ 700,000 บาท กสิพล ศิลาลาภ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน